สวีดัสสวัสดีชาว eFootball ทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAINOIZ Channel กันอีกเช่นเคยนะ และวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับอ่า จี เค หรือว่าผู้รักษาประตูที่ในอดีตเนี่ยเขาเป็นผู้รักษาประตูที่เก่งมากนะครับ เป็นผู้รักษา ประตูระดับโลกกันเลยทีเดียวนะ นั่นก็คือจิรุจิบุฟฟอนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดู stat กันก่อนก็แล้วกันนะครับ สูง ร้อยเก้าสิบสอง นะ อายุ สี่สิบสาม ปีนะครับแหมอายุโคตรเยอะนะ ตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่นะครับ ส่วน play style เนี่ยเป็น defensive goalkeeper นะ เป็นเอ่อผู้รักษาประตูแบบไม่ค่อยออกมาตัดบอลนะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ในประตูก็เลยนะ ส่วนค่าพลังก็ประมาณนี้นะครับ จี เค Awareness ก็ เจ็ดสิบสี่ นะ ก็การจับบอลก็ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ การปัดบอลก็ หกสิบเจ็ด นะ reflex ก็ หกสิบเก้า นะครับ แล้วก็การเข้าถึงบอลก็ เจ็ดสิบ นะ จำก็ หกสิบสี่ นะครับ ก็ตามอายุอะนะ เออ ได้แค่นี้มันมันก็ดีนะมันก็เกินคาดแล้วนะครับ skill ก็มีสาม skill นะครับ มี skill ต่อยบอล แล้วก็ skill กัปตัน แล้วก็ skill spirit fighting fighting spirit เออ skill นักสู้อะนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาอัพกันเลยดีกว่านะ ผมจะอัพตามที่เขาแนะนำนะครับ ผมไม่ ผมไม่อัพทีม play style นะ เออ ก็ลองอัพตามได้นะครับ ก็อัพกระโดดไปก่อนสี่นะ แล้วก็ จี เค หนึ่งเนี่ย อัพไปสิบสองเลยนะครับ จี เค สองก็อัพอีกสิบนะ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็อัพ จี เค สามให้หมดเลยนะ ก็ได้แปดนะครับ ก็ลองอัพตามก็ได้นะ stat สูงสุดก็จะได้ที่เอ่อแปดสิบเจ็ดนะครับ อืมแปดสิบเจ็ดนะ ไม่ต้องไปหวังเอ่อค่าพลังอะไรมากมายนะครับผมสำหรับเอ่อจูริกิบุฟฟอนในเวอร์ชันนี้นะ เออเขาอายุ สี่สิบสามแล้วนะ แต่ของเขาก็ได้ประมาณนี้นะครับ จี เค Awareness เนี่ยก็ได้ แปดสิบหก นะ การจับบอลก็ เจ็ดสิบเก้า นะครับ การปัดบอลก็ เจ็ดสิบเจ็ด ก็ reflex ก็เป็น เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ การเข้าถึงบอลเนี่ยก็ขึ้นมาเป็น แปดสิบ นะ อืม มันก็ นะ <laughs> นั่นแหละ ก็ jumping ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น แปดสิบ นะครับ ก็ ถือว่าอยู่ในระดับปกตินะ ในในตัวเลขนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในระดับปกตินะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่า เอ่อพอเล่นจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เฮ้ย ดู stat เลย stat สูงสุดได้ เก้าสิบ นะ คือผมไปดูในแอป Database มา มันได้แค่ แปดสิบเก้า นะครับ ถือว่าเกินคาดนะ เออ เกินคาดกว่าที่คิดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันดีกว่านะครับ ว่าจูริกิบุฟฟอน ในปัจจุบันนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ มันจะโหดอยู่หรือเปล่านะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวจูริจิบุฟฟอนในเวอร์ชัน standard นะครับ หรือเวอร์ชันปัจจุบันนะ อ่า ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะ <laughs> ผมขอพูดเหมือนเดิมนะครับ พูดเหมือนทุกคลิปเลยนะ ว่าการรีวิวครั้งนี้เนี่ยมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ แล้วก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ถ้าหากไปตรงกับใครหรือไม่ถูกใจใครเนี่ย ก็ขออภัยกันด้วยนะ เพราะว่ามันก็ต่างคนต่างความคิดต่างความรู้สึกนะนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันก่อนนะ ผมขอพูดถึงเรื่องแรกก่อนก็แล้วกันนะครับ จี เค Awareness นะ หรือว่าปฏิกิริยาทั่วไปนะครับ ลองได้เล่นมาแล้วนะ ก็รู้สึกว่ามันก็ ปกติทั่วไปนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ปกติค่อนข้างที่จะไปดีนะ ในเรื่องปฏิกิริยาทั่วไปนะครับ ก็ เหมือนเหมือน จี เค ทั่วไปอ่ะ เออ เพราะว่า จี เค Awareness เขามันได้ถึง แปดสิบหก นะ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่นั่นแหละ ปกติค่อนไปดีนะครับ ได้จริงๆมันก็รู้สึกแบบนั้นอ่ะ เออ ก็แบบทั่วไปอ่ะ คือเป็นเรื่องปกติของ จี เค ทั่วไปนะครับ คือ มันไม่ได้แย่ แล้วไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะ ก็ถือว่าอยู่ในระดับปกติค่อนข้างไปดีนิดนึงนะครับ อืม ก็ถือว่าใช้ได้นะ ใช้ได้ ใช้ได้ ส่วนอันต่อมาก็คือการจับบอลนะครับ หรือว่า จี เค Catching นั่นเองนะครับ ก็ ให้อยู่ในระดับที่ปกติเลยนะ เออ ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับ มันก็มีบางจังหวะนะที่แบบ จับบอลไม่อยู่บ้าง หรือว่าจับบอลไม่โดนเลย มัน มันก็มีนะ เออ มันก็มีนะครับ หรือบางทีมันก็ฟอร์มดีหน่อยก็จับบอลดีซะงั้นจับบอลแน่นซะงั้น มัน มันก็ มันก็มีบ้างนะครับ มันก็ มันก็ขึ้นอยู่กับฟอร์มด้วยนะว่า เออ มันฟอร์มดีหรือเปล่านะ ในแต่ละสัปดาห์นั้นๆนะครับ แต่อย่าไปคาดหวังเยอะนะ เออ เพราะว่าเขาอายุ สี่สิบสามแล้วนะ เขาทำได้ขนาดนี้ผม เพราะว่ามันก็ดีแล้วแหละ ดีกว่าที่คิดแล้วนะ เออ คือค่าพลังมันก็ดีอยู่แล้วนะ ปกติอยู่แล้ว แล้วก็มาเล่นจริงๆมันก็ปกติอ่ะ เออ มัน มันไม่ได้แย่ อายุตั้ง สี่สิบสาม แล้ว คือเขาไม่ เขาไม่ได้เล่นแย่ ถือว่ามัน มันก็ดีแล้วนะครับ อืม ก็อย่าไปคาดหวัง มัน มันเยอะนะครับ เออ อย่าไปคาดหวังกันเยอะนะ เออ ก็ ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ มา เรื่องต่อมาครับ ก็คือเรื่องของการปัดบอลนะว่า จี เค Parry นะ เออ ก็อยู่ในระดับที่ปกติอีกนะครับ เออ เพราะว่า ก็คงก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ อายุเขามันเยอะแล้วนะครับ ก็ถือว่ามันก็ดีอยู่แล้วนะ เออ มันก็ดีอ่ะ คือเล่นปกติคือมันก็ดีแล้วนะครับ แต่การกระโดดปัดของเขานะมัน มัน มันจะช้านะครับ เออ มันก็นั่นแหละ มันเสียตรงเนี้ยนิดนึงนะ มัน มันช้านะครับ ก็ตามอายุของเขาเนาะ โดยเฉพาะ เอ่อ เรื่องจุดโทษเนี่ย โอ้โห คือแบบ มันช้าแบบช้าแบบหนึ่งจังหวะอ่ะ เข้าใจใช่ไหม คือได้ลองแล้วอ่ะ คือ อืม คือเซฟไปถูกทางแล้วนะ แต่ว่ามัน มันช้า คือมันกระโดดช้าแล้วก็กระโดดปัดช้าไง มันแบบ มันมันช้าเออไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ แต่ถ้ากระโดดปัดทั่วไปก็รวมๆก็ถือว่าปกตินะครับอืมก็ถือว่าปกตินะมันแค่เสียตรง ที่มันมันช้านั่นแหละเออแค่ตรงเนี้ยนิดเดียวเลยนะเออมันช้านั่นแหละครับ ส่วนเอ่อเรื่อง จี เค Reflex เนี่ยหรือว่าปฏิกิริยาแบบกระทันหันอะไรเงี้ยก็ ก็ถือว่าทำได้ปกติอีกแล้วนะครับก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับนั้นก็ถือว่าปกตินะ แต่ก็ถ้าเป็นแบบลูกจอๆแบบแรงๆเลยเนี่ยคือมันก็เป็นเหมือนกันหมดแล้วเนาะ จี เค มันก็รับไม่ได้อยู่แล้วนะครับมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ แต่ถ้าแบบเป็นแบบลูกเบาๆแล้วก็มันไม่ได้เล่นทางอะไรขนาดนั้นอ่ะ อันนี้เนี่ยยังยังพอใช้ได้นะเออแต่ถ้าเป็นอย่างที่พูดอย่างตอนแรกแบบ แรงๆหรือว่าเล่นทางอะไรขนาดนั้นมันมันไม่ได้นะครับมันไม่ได้นะ คือส่วนตัวผมคือมันมันทำได้เป็นแบบปกติทั่วไปอย่างที่เขาเป็นมันมันก็ดีอยู่แล้วนะเออสำหรับผมนะเออเพราะว่ามันก็โอเคมันก็ใช้ได้นะครับสำหรับเอ่อ reflex ของ เอ่อบุฟฟ่อนนะก็อายุสิบสามแล้วนะครับทำได้ขนาดนี้ก็โอเคนะก็ถือว่าเกินคาดอยู่ดีนั่นแหละมันเกินคาดทุกอย่างนะสำหรับเอ่อจุนจิบุฟฟ่อนนะครับ ส่วนการเอ่อการเข้าหาบอลนะหรือว่าการเข้าถึงบอลนะครับหรือว่า จี เค Reach นะ ก็ อยู่ในระดับที่ปกติค่อนไปดีนะสำหรับผมนะครับก็ มันมีไหมที่จังหวะที่ เอ่อวิ่งมาเอาบอลจากเท้าศัตรูหรือว่าวิ่งมากระโดดต่อยอะไรเงี้ยมันมันก็มีนะครับมันก็มีนะแต่ ก็ก็ไม่เยอะ เออ <laughs> มันไม่ได้มีโอกาสเยอะขนาดนั้นครับแต่ถือว่ามันมีไหมมันก็มีนะแล้วทำได้ดีไหมมันก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับก็อยู่ในระดับที่ปกติค่อนไปดีนั่นแหละนะ แต่มันอาจจะเสียตรงที่เวลาเขาต่อยบอลน่ะคือเขาต่อยไม่แรงไงเข้าใจใช่ป่ะมันต่อยบอลปุ๊บแล้วมันแบบจะอยู่แถวๆในกรอบเขตโทษอ่ะมันก็เลยทำให้เราอาจมีโอกาสเสียประตูเพิ่มได้อีกไงมันมันเสียตรงนี้แหละตรงที่เขาต่อยบอลไม่แรงพอนะครับแบบ ต่อยบอลแล้วมันแบบมันไม่ได้มันได้มันได้ห่างจากพื้นที่โกลอ่ะเออมันก็เลยทำให้ มีความเสี่ยงนิดหนึ่งนะเราอาจจะเสียประตูได้นะครับมันก็เสียตรงนี้แหละเออสำหรับการเข้าถึงบอลก็การต่อยบอลหรือว่าการ เอ่อแย่งบอลมาจากเท้าศัตรูนะครับก็ประมาณนี้นะ และเรื่องสุดท้ายครับก็คือการ โยนบอลด้วยเท้านะแล้วก็การเขวี้ยงบอลเนาะก็ โดยรวมนะก็อยู่ในระดับที่ปกตินะครับไม่ได้แรงแล้วก็ไม่ได้แม่นอะไรขนาดนั้นก็ อยู่ระดับที่ปกติก็ค่อนค่อนไปดีอีกอะแต่มันไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับ อืมก็นั่นแหละก็ใช้ได้ก็อยู่ในระดับที่ใช้ได้นะเออก็ อืมนั่นแหละมันก็ไม่ได้ดีเหมือน พวกตัวเมตาหรือว่าพวกตัว เออสดๆจีๆแบบพวกตัวใหม่ๆอะไรขนาดนั้นนะเออก็นะครับนะอายุเขาเยอะแล้วนะสี่สิบสามเนาะเออก็ทำได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะครับอืม ก็มีประมาณนี้นะสำหรับเอ่อการรีวิวนะครับแบบเจาะรายละเอียดเลยนะว่าอยู่ในระดับไหนบ้างนะครับแต่ละค่าพลังนะ ก็โดยรวมก็ผมให้อยู่ในระดับที่ปกตินะครับก็แล้วก็สามารถใช้งานได้ นะใช้งานได้แต่ ไม่สามารถใช้งานได้กับคนนะครับใช้ใช้งานได้กับเล่นกับบอทอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ใช้งานได้นะแต่ถ้าเล่นกับคนนะไม่ไม่ค่อยแนะนำนะ ถ้าเล่นกับคนเนี่ยผมแนะนำตัวอื่นดีกว่านะครับแนะนำตัว meta ดีกว่านะถ้าถ้าใช้ตัวไอ้ประมาณเนี่ยมันไม่ค่อย work นะ โอเคครับผมก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปกันด้วยนะครับโอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับแล้วก็รอดูกันนะว่าคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นตัวอะไรนะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย